มือทีพอแกนนี่แกะแกดิดูไปสิแม่ดูนาเบ่งก่นเบ่งก่อนมาเจ้าเบ่งก่อนโอ้ยเบ่งก่อนอ้พอเจ้าทางกลมันเองรู้

Uh, โอ like ้โหภาษาพปรกอบแล้วนี่นี่นสบายดีด้ไหมขยนไปพประกอบหน่อยหสบายดีไหมสบายดีนี่เออสบายดีไปอยู่สบายดีนกบ้แม่นขึ้นสบายดีพอมบพกรองเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อพูอ่ะอ่า น้องเดครับคลองฝากเนาะปาน้องเบนจามินฝาคลองมาให้แต้ผมแหละประเทศไทยมันอะไรเป็น้องเนาะเพิ่นมีซื้อมาปลายู่พี่น้องปาเพิ่นเคยฝากสไลเดอร์มาให้น้องเบนจามินแต่บดบุ้ชืีอหรืเดือนใดเนาะโดนเติบหรอกแล้วก็ปาเพิ่นเคยฝากมาอีกสุดหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องเคียนเด็กหน่อยได้ว,ว่าบ่อหอดหลอดที่ซองหันพอดีช่วงนั้น มือถือคูเคียวเพะล, <P. S 2> ลายมันก็เลยกูขึ้นในเครื่องไม้บดได้นะพี่น้องคูเค uh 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 ียวบูบกูขึ้นก็เลยบดได้่ขับเครือ่อง <s> uh ในชุดนัะเนาะแต่ครั้งนี้มันขังทีซ้ำป่าเพิ่นก็เลยฝากเป็นของวขวันน้องเบนจามินมาพี่น้องมันเบนจามินเห็นตะวับบนนี่พี่น้อ,มองมือบ้านนี่เอามาตอนแรงๆอยากให้แกะตะวับบนนี่อยากให้ประกอบตะวับบนนี่เนาะพี่น้องเนาะคูเคียวกบุบมันแห้งพี่น้อง บ่เคยจะอัดเชียวจะเลยโทรไปหาป๋าเพิ่นป๋าเพิ่นบอกว่ามันชื่อว่าแทมโพลินมาสั่งพี่เนาะอ,อันเอาใส่ไปให้เด็กหน่อยลิ้นเนาะเด้งดึงเด้งดึงพี่น,นอ้อเนาะลองเบิ้งพี่น,นอ้องว่ามันจะเป็นจังได๋เดี๋ยวสิม,มาประกอบให้น,อน้นองเบนน้องเบนเพิ่นใจจดใจจ่อแต่มืุอวานนี้พุ่นพี่น้องกินข้าวก็บ่เป็นกินนอนก็บก่หลับนี่ยเบนผู้ตรวจหาที่แม่ลูกเนาะถือว่าถอย กับบุหูดอกพี่น้องว่าแต่ละอัดมันเป็นยังเดียวมาประกอบตามตามคลิปคูคิวได้ทำอ่าปายู่เราประกอบจังใดเพิ่นก็ได้ส่งคลิปส่งย่างมาให้กับตัเบิ้งโอ้มืดคืนเมื่อคืนนี้ลองบุนเอาพี่น้องเนาะว่าจะประกอบจักสมงจังสิลเลอพี่น้องยังไม่ทันประกอบเพอกนก็เฮือสะาเฮือสายแล้วมาเห็นเนาะประกอบน้วกันอืม

Bin bán được chưa bao nhiêu hơn bữa giờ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  bữa bữa giờ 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 ba ba, này, đi <laughs>

สมทบเป็นน้อยนั่ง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 ได้องเล่นม่เออได้หอดึดึงดึดึงดึดึงดึางนโน่นน่ันจะดยยังป่าหลอเมือนึงบ่อใจป่าซะล้วเป็นน้องแอ๊เข้าไปไหมห่นแม่หยอนแม่าหยอนหยอนไหหยอนออเหนอยออยอนอ้ย ê đê mất lòng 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 เต็นไม่เบ้นเก้อจะขงไป่าย้อนนอนหลังก็ดียยังยัแหนก็ได้นอนไม่เห็นเต้นนะไม่เห็นเตนะยันอนกันเนี่ยนอนันแล้ว นนังมเต็มเพื่อนเลยไอ้นังนือม่นัมแเรมั้ะมัไนีหเออจะานังแล้มันพูดแล้ไอ้ย้อนยอนยอนัดไมันยพูดนัได้นี่เอเดนตี้ขอแน่ไอเนโดนคือไอโดนคือเยนะเออนี่นี้นี่แน่ใครจะใช้อ่ะไม่ซ่งก็ได้คอ้า

มาเกินบอคนบุหลูบักระไนี่คนบุหลูบักระหรอเบิ้งยาเอยบหลูบักนี่ยาบักยายาลาวเบิ้งเลงเบิ้ดงาลอ เออไม่ได้พอลงโอเคน่อะมือนี่จ้าตัวเบนลับหรอปันนี่นะพี่น้มอมนนี่าลับบอกกดิเอามาน,อนเอามาเดียพี่ต้องขออ้าไปเนาะเงข้าไปเนาะต้องเข้าไปเนาะต้องเข้าอีกนาะ

อูอ้อีพอเขาไปเต็มเลยอีพอเขาไปอีหลุมไปอนอนแหละภาษอังกฤษได้ภาษาออกพอนี่ปะกัน <c oughs> <c oughs> นี่ปะกัน <c oughs> นี่ปะเบนกัน <c oughs> <c oughs> นี่ปะแลาเนะ่บายบายบาย ข้างบ่อเบนข้างบ่อต้องอันนี้ลูกไป็นไหมจันขอบใจไปายุก่อนเบน,บนขอบใจได้อไหมย,ยกยกมือนบบนบบนบนบ,นบ,นบ,นบต้องซส้นให้น,หน่องต้องเส้นน่องขอบใจไปายุเด้อไหมเบนขอบใจละลายเด้อน่อไอเบนได้คลองลินไม้เล้ว <laughs> ขอบใจละลายเด้อปายุห้ยยูดีมีแห้งได้ที่สงขลิงลินต้นไม้มาให้น้องเบนจามินอ่าน้องออกไปลรอสิกวดเบิึง กดการเทคนิคอีกก่อนบาทนึงเพื่อความปลอดภัยน้พี่น้องเนาะกาโอเคพี่น้องเราพบกันในอีพีต่อไปขอให้หมดสุขสุขคนจงมีแต่ความสุขสดใสสว่างตลอดทุกชิววาติการพี่น้องเราพบกันสบายดีสบายดีได้เป็นก่อนสบายดีไหมสบายดีถเอาไมซะเอาไม้ขบิ้นสิอืม Đấy, <laughs> là Ừ đây, lắp đây Muốn phân khăn nè cho